นี่มาอีกแล้วมาอีกแล้วนี่นี่สิเป็นนกคุ้มอืดเนาะ หลายอยู่เนาะแถวนี้ นี่ นี่เนาะทุกคนได้อีกนี่มาอยู่ นี่ ตัวนี้เป็นนกคุ้ม นกคุ้มเนาะนี่ นกคุ้มอืด โอ้ย นี่เนาะหนีบนี่เลย มาจืดนะ นี่ มาอีกเลยนี่ ตัวใหญ่อยู่ทุกคนตุยดีอยู่นี่ โอ้แต่ว่าหมดเด้อหมดจืดหลายเลย นี่ โอ้หัวไปใส่เนาะบัดนี้นี่ ขาดเลยเนาะทุกคน สบายดีเนาะทุกคน มื้อนี้เรามาเราสิมาวางกับดักนกคุ้มอืดเนาะ เลาะเบิ่งวนใส่ สิมาวางกับดักนก นกคุ้มเนาะมื้อนี้ แดดก็ร้อนขนาดเลย นี่เนาะทุกคนบอนบอนนกคุ้มอืดอาบเนาะ นกคุ้มมันจะอาบดินเนาะนี่นี่ เอาสิมาใส่อยู่นี่เลยเนาะหลังหนึ่ง เดี๋ยวลองมันอาบ ไปเอาสิมาใส่ก่อนเนาะบัดนี้ นี่เนาะทุกคน นี่เนาะบอนเป็นบอนมันอาบ มาใส่บนนี้ เหยื่อเขาใส่กับเป็นนั่นเนาะ เป็นหนอนรถด่วนคือเก่า เพื่อดักนกเนาะ รางที่สองเนาะทุกคนวาง เอามาวางเป็นรางที่สอง โอ้แดดก็ควรมาฮ้อน ผมมาวางนกกับดักนกคุ้มอืดเนาะ เพราะว่าแถวนี้เรามามื้อนั้น มาใส่กับมื้อนั้นเห็นเห็นขี้มันหลายเนาะ ตอนนี้เราก็วางได้สองหลังแล้วเนาะทุกคน ใครแต่เรามาเจอกับเก่าเขาเนี่ยเนาะ กับเก่าเขาใส่ปะไว้มื้อน่ะ บอนนกบอนอาบกันหลาย นกอาบแถวนี้ ตอนนี้ฮ้อนขนาดเลย ทุกคนเมื่อกี้เราเห็นคุ้มอืดบินออกอยู่นี่เนาะอยู่นี่อยู่นี่ตัวหนึ่ง อยู่นี่บินออกสองตัวเมื่อกี้ อยู่แถวนี้ บินออกสองตัวเมื่อกี้ โอ้ เขาย่างมาเขาจะมาใส่แถวนี้เนาะ บินออกตรืดๆออกไปเลย พุ่นเนาะบินไปแถวพุ่น แถวกลับเขาใส่แถวลุ่มพุ่นเนาะโอ้ย รางนี่ก็เป็น รางที่สามเนาะวาง รางที่สามเลยทุกคนรางนี่ หาก็ใส่ได้สามรางเนาะ นี่เนาะ ใส่เขาใส่ลบห่มเนาะ ลบแดดเนาะเพราะว่าแดดแห้งหดมือนี่ เราต้องหาใส่บางเอาห่มหน่อยหนึ่งเพื่อ เพื่อตัวนี้เขาบ่ตายเนาะเหยื่อเขาบ่ตายเนาะเหยื่อล่อ เหยื่อดักนกเนี่ย ไปไปเจอกันรังใหม่ทุกคน นี่เป็นรังที่สี่เนาะ นี่เรา สี่รางแล้ว รางนี่เป็นรางที่เจ็ดเนาะทุกคน ไปหลังต่อไปเนาะทุกคน ยังหลายอยู่มื้อนี้ เอามาซาวซาวหลังเนาะกับดักเฮา เนี่ย ใส่ไปพูดเลยเนาะ ใส่ไปตามปลาเหล่าเนี่ย นกคุมอืดอยู่นำปลาเหล่านี่เนาะนี่ ใส่พูด เขาใส่แล้วเขาจะไปหาหมูเขาเนาะ หมูเขายิงนกทาอยู่ ก็ให้พูดเนาะนกกินมาก ไปไปเลาะใส่น้ำกัน นี่ทุกคน เจอบอลนกอาบอีกแล้วเนาะ นี่เนาะ นี่ บอลนี้เนาะบอลนกอาบ นี่ แดดร้อนๆนี่นกกินมามักมาอาบนะอาบดินเนาะ นกอันยืนบ่อาบน้ำมันสิมา อาบแบบไก่เนาะอาบดินแบบไก่เลยเนาะนี่ นี่เนาะ แล้วเราก็สิมาปัดใส่บอลนี้เลยเนาะ ต้องเขี่ยให้แปดนิดนึงเนาะบอลเราสิใส่นี่ ตัวเขาใส่เกลียวนี่เนาะอันนี้เนาะเป็นลวดสายไฟเนาะลวดสายไฟน้อย เอามาเกลียวมัดตัวนี้ หรือว่าที่ใส่เสือกก็ได้เนาะเสือกน้อยๆเนาะ อันนี้เอาใส่นี่มันจึงสบายเนาะ ใส่ลวดจากสายไฟเนาะ เบิ่งบอลนี้เนาะทุกคน เห็นอีกเลยเนาะ นี่เนาะเห็นอีกเลยเนาะบอลคักบอลอาบสองบอลมานี่บอลนี้บอลนี้เนาะ บอลเป็นโพนเป็นแป้นเนาะนกวันนี้จะมักอาบเนาะนี่ สองบอลมานี่ นี่นี่เขาสิใส่พุ่นเนาะ ใส่ยานในพุ่น เอาห่มๆนิดนึงเนาะ นี่คือว่าหากระอาบหากระหนีเนาะ ยานเขามาเมื่อกี้เลยหนีเนาะนี่ ลองอาบจะเป็นผุยนี่เนาะ อีกวันหนึ่ง จะเข้าไปใส่เลยเนาะทุกคน นี่เนาะทุกคน นี่ใจยิ้มอยู่แล้วเราสิมาลุ้นเบิ่งเนาะ ใส่เลาะใส่กาบให้หมดก่อนเนาะตัวนี้ ทุกคนมานี่เราก็เจออีกเนาะนี่ อยู่นี่ที่มีขนเนาะนี่เนาะนี่ ขนเลยอันนี้เห็นขนเลยเนาะบอลอาบเนาะนี่ นี่อันนี้ก็สองบอลคือเก่า บอลนี้มีขนนะ บอลนั้นอีกเนาะ เราก็สิใส่นี่แหละเนาะงอยงอยบางนี้เนาะ ปะไว้เนาะ นี่เนาะทุกคนอันนี้ก็เป็นหลางสุดท้ายเนาะหลางที่สาว เรียบร้อยบัดนี้ ใส่น้ำปลาเหล่าเนาะนี่ ปลาเหล่าแคมสวนสวนมันเนาะ บัดนี้เราก็สิพูดแหละ สิไปเบิ่ง เบิ่งหมู่เขายิงนกพุ่นเนาะ อ้าวคายแรงๆเขาจึงมายาม ประมาณ สามสี่โมงเขาจึงมายามเนาะ ไปตอนนี้ไปเบิ่งพุ่นแหละ ไปนั่งห่มก่อไห้พุ่นเนาะ เบิ่งนกกินหมากยิงนกอยู่ โอ้ ตอนนี้แดดฮ้อนขนาดเลย ใส่กลับแล้วเลยเนาะดักนกคุมอืดแล้วเลย นี่ ป่าใส่ ป่าใส่ทั้งหลังนี่ เป็นส่วนเป็นส่วนมันต้นผสมเหล้าน้อยๆเนาะ ตอนนี้เขาก็สิไปนั่งแคมป์ห้วยน้ำพุ่นแหละเนาะทุกคน ไป เนาะทุกคน ตอนนี้เขาก็มาฮอดเลยเนาะวังงูเขายิงนกเนาะอ้าว ยิงได้ก็เล่นใช่เนาะนี่ ตัวเดียวนี่วะ
อืม
อยู่กันเลยกกนั่นแหละ
อืมก็ให้
เฮ้ยทุกคน ก็ให้เทิงพุ่นเนาะมีนกฮอนกงหัวจุกเนี่ยเนาะพุ่นฮอนกดขี้แดงแหละโอ้หลายอยู่มันมากินมาก พุ่นเนาะ บัดนี้เราก็สิมานั่งมาเซา เซาห่มอยู่นี่แหละ พุ่นแหละคายแรงๆสามสี่โมงเขาจึงไปยามเนาะ คนตอนนี้เราพาทุกคนมายามเนาะ ลุ้นน้ำกันเนาะ อ้าว ทึกเฉยทุกคน นี่ นี่เนาะ คุมอื่นเฮาโอ้หัวขาดเลย นี่ โอ้หัวไปใส่เนาะบัดนี้นี่ ขาดเลยเนาะทุกคน มาเลยเนาะตัวหนึ่ง โอเคเนาะนี่เนาะ ยามหลังตัวไปเนาะทุกคนบัดนี้ หลังนี่ถึกเลยเนาะ มันรุ่นหลังนี่เบิ่งเนาะ คนลั่น อ้าย ถึกโตเลยนี่ ถึกโกะเนาะทุกคนนี่เนาะ จิโกะว่ะ โอ้ย นี่เนาะหนีบนี่เลย ใส่กับนกคุมมาถึกโตนี่เนาะ อ่าทุกคน หลังนี่มานเลยเนาะนี่ นี่มานอยู่ นี่ ตัวนี้เป็นนกคุ้ม นกคุ้มเนาะนี่ นกคุ้มอืด นี่ได้แล้ว สองแต้มเลยเนาะมือนี่ สิมานบ่ ได้สองแต้มแล้วตอนนี้ โอ้ หลังมีบุทึกใช่ไหม นี่มีขนอยู่ทุกคนนี่ ขนติดกับอยู่เนาะนี่ นี่นี่นี่ ต้องมีตัวแล้วเนี่ยนี่ ว่าบุตายได้แต่ขนวะนี่ โอ้ยเห็นแต่ขนเนาะหลัง ว่าถึกแต่ดาดแต่ขนมันนะ ไปพยายามหลังต่อไปเนาะ มันลุ้นหลังนี้น้ำเดียวเนาะ <coughs> หลังเมื่อกี้เห็นแต่ขนอะ หลังนี้ถึกเลย นี่เนาะ ได้แต้มอีกเลย โอ้แต่ว่าหมดมาจืดนะ นี่ มาอีกเลยนี่ โอ้ลางเทิงกันถึกแต่ขนเนาะ มาลางนี่ถึกเนาะ ไปเปลี่ยนเหยื่อใหม่เลยตัวนี้หมดซอยหมดเลย เอ๊ะบ่เห็นกลับเนาะทุกคน เอ้าถึกอีกเลย มานี่เลย นี่มานี่แหละมานี่แหละนี่ นี่สิเป็นนกคุมอืดเนาะ หลายอยู่เนาะแถวนี้ นี่ นี่เนาะทุกคนได้อีกเลย มานี่แล้วนี่ มาลุ้นหลังสุดท้ายเบิ่ง อ่ะมาลุ้นนำกันเนาะทุกคน เป็นไกลๆ ถึกอีกเลย ถึกอีกแล้วเนาะทุกคน นี่มานอยู่นี่ นี่นี่มานอยู่มานอยู่ นี่ หัวหัวนกยังติดกับอยู่เลยนี่ มานอยู่เนาะบอลนี้ก็ นี่ ตัวใหญ่อยู่ทุกคนตุ้ยดีอยู่นี่ โอ้แต่ว่าหมดเด้อหมดจืดหลาย หาแต้มเนาะนี่ นี่ จะน้อยเขาจึงไปยามอีกเนาะ ตอนนี้มานั่งเซาเมื่อยก่อน นี่ห้าแต้ม ตัวนี้ตีนเหลืองเป็นนกคุ้มไฟเนาะอันนี้นกคุ้มลาดเด้อนี่ ตีนเหลืองเป็นนกคุ้มไฟเนี่ย คุ้มลาดหมดเนาะ ห้าตัว คุ้มไฟตัวนึง นั่งเสมอจะน้อยจึงไปเลาะยามอีกเนาะทุกคน จะน้อยไปลุ้นน้ำกันอีกเนาะ ทุกคนหลังจากเขานั่งเสมอแล้ว สอกยามกลับหมดนี่ ชุบนกหางแดงเนาะ เป็นนกทับทิมทุกคนตัวนี้ นี่ ตอนนี้เขาก็ยามกับดักเสร็จไปที่เอ็มฮอยเนาะทุกคนกำลังเดินทางเมื่อ กลับบ้าน กับเว้นก็ตกเลยเนาะ หาโมงปลายแล้วตอนนี้ เดินทางกลับบ้านแล้ว